โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับวิธีการก็ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ตรงคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่คอมพิวเตอร์ ไปที่คอมพิวเตอร์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลื่อนหาโปรแกรมนะครับที่ เรา ไม่ได้ใช้งาน นะครับ เพื่อที่จะทำการถอนการติดตั้งนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น โปรแกรมนี้นะครับ Bandicam นะครับ เวลาถอนการติดตั้งนะครับ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิก2ครั้ง นะครับก็ได้นะครับ หรือคลิกเลือก1ครั้งแล้วก็ เลือกอันนี้ นะครับหรือจะคลิกขวา เลือกอันนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ยกเลิกการติดตั้ง ครับง่ายๆนะครับ ก็เรียบร้อยครับปิดเลยนะครับ ไอคอนในหน้าเดสก์ท็อปก็จะหายนะครับ ไฟล์ติดการติดตั้งที่อยู่ไดรฟ์ C มันก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการ ถอนการติดตั้งโปรแกรมแบบถาวร นะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ